สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โค้ชพี่วามาพบกันในคอร์ส Coaching Conversation นะคะ Coaching Conversation episode หนึ่ง The Coaching Habit ค่ะ ซึ่งใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือ The Coaching Habit นิสัยการโค้ชของคุณไมเคิล วันเกสเตเนียนะคะ เป็นคู่มือในการเรียนหลักการสาระความรู้ และการฝึกปฏิบัติค่ะ โดยวันนี้ค่ะ รุ่นที่หนึ่งของเรานะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่คำถามค่ะ ได้จบหลักสูตรไปเรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับพี่มณีรัตน์และพี่รัชนีนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่คำถามที่ร่วมเรียนรู้กันมา สิบสอง ครั้งค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เราได้มาร่วมเฉลิมฉลอง มาร่วมสรุปบทเรียนกัน และมาร่วมทำความเข้าใจกับคำถามที่เราอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ เช่นคำถามที่ สี่ ค่ะ คำถามที่สี่ คือคำถามนี้ อ่า มีรูปภูเขาน้ำแข็งอยู่ด้วย คำถามที่สี่ คือคำถามฐานราก The Foundation Question มันเกี่ยวยังไงกับภูเขาน้ำแข็งเหรอคะ มาร่วมเรียนรู้กันค่ะ และคำถามที่หกค่ะ คำถามที่หกคือคำถามนี้ คำถามที่หกคือคำถามเชิงกลยุทธ์ The Strategic Question ค่ะ มันมี yes มี no หมายความว่าอะไรนะคะ no คือเราจำเป็นต้องปฏิเสธบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เราทำ yes ได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ และคำถามสุดท้ายคือคำถามที่เจ็ดค่ะ คำถามนี้ คำถามที่เจ็ดคือคำถามเพื่อการเรียนรู้ The Learning Question นะคะ The Learning Question ประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับจากเรื่องนี้คืออะไร สำคัญอย่างไรคะ คำถามนี้มีที่มาที่ไปคือ โมเดลชื่อว่า เอ จี อี เอส ค่ะ เอ จี เอส ทำให้เราเข้าใจถึงคำถามที่เจ็ดได้อย่างถ่องแท้ พี่ว่าทวนคำถามที่เหลือให้นะคะ คำถามที่หนึ่ง คำถามจุดประกาย The Kickstart Question คำถามที่สอง คำถามมอม and what else คำถามที่ส คำถามพาเข้าสู่ประเด็น The Focus Question คำถามที่สี่ คำถามฐานราก The Foundation Question คำถามที่ห้า คำถามสำหรับคนรักสบาย The Lazy Question คำถามที่หก คำถามเชิงกลยุทธ์ The Strategic Question และคำถามที่เจ็ด คือคำถามเพื่อการเรียนรู้ The Learning Question ค่ะ วันนี้เรา สรุปบทเรียนทั้งหมดทำความเข้าใจพร้อมกับได้แชร์ประสบการณ์กันฝึกกันมาด้วยค่ะ พี่ว่าก็มีความดีใจนะคะ และขอให้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่คำถาม ทั้งสองท่าน ที่พี่วาตั้งฉายาให้คือ กระบี่ฝ่ายบู๊นะคะ คือพี่ รัชนีค่ะ และกระบี่ฝ่ายหมุนคือพี่มณีรัตน์ค่ะ ณ วันนี้พี่วามีกระบี่คู่ใจสองท่านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ